ตื่นเช้าๆ อากาศสดใสดีจังเลย หลังจากตื่นเสร็จก็ทำโน่นนี่นั่นตามใจนะครับ กินข้าว กินน้ำ กินผักต้ม ไข่ต้ม อร่อยดี หลังจากนั้นก็ทำงานคิดงาน หลับสักงีบหนึ่งตอนเที่ยงๆ วันๆ ก็รับแต่ลูกค้า รับทรัพย์สบายๆ ขอบคุณครับ ตื่นเช้าๆ อากาศสดใสดีจังเลย หลังจากตื่นเสร็จก็ทำโน่นนี่นั่นตามใจนะครับ กินข้าว กินน้ำ กินผักต้ม ไข่ต้ม อร่อยดี หลังจากนั้นก็ทำงานคิดงาน หลับสักงีบหนึ่งตอนเที่ยงๆ วันๆ ก็รับแต่ลูกค้า รับทรัพย์สบายๆ ขอบคุณครับ ตื่นเช้าๆ อากาศสดใสดีจังเลย หลังจากตื่นเสร็จก็ทำโน่นนี่นั่นตามใจนะครับ กินข้าว กินน้ำ กินผักต้ม ไข่ต้ม อร่อยดี หลังจากนั้นก็ทำงานคิดงาน หลับสักงีบหนึ่งตอนเที่ยงๆ วันๆ ก็รับแต่ลูกค้า รับทรัพย์สบายๆ ขอบคุณครับ ตื่นเช้าๆ อากาศสดใสดีจังเลย หลังจากตื่นเสร็จก็ทำโน่นนี่นั่นตามใจนะครับ กินข้าว กินน้ำ กินผักต้ม ไข่ต้ม อร่อยดี หลังจากนั้นก็ทำงานคิดงาน หลับสักงีบหนึ่งตอนเที่ยงๆ วันๆ ก็รับแต่ลูกค้า รับทรัพย์สบายๆ ขอบคุณครับ